ฮะ แกแย่ทั้งนั้น โอ้โห สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
น้องเอเจ้า
ผมตุ้มแต้ม
วันนี้มาปะกันแถวแล้วเจ้าวันนี้น้องเอกับน้องตามก็มาเซาะเห็ดถอบเนาะหรือเห็ดเพาะนั่นเองนะเจ้าวันนี้มาที่อำเภอแม่วางนะเจ้าจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเอกับน้องตามด้วยนะเจ้าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าเราจะได้นักได้น้อยเนาะ ไปกันเลยเจ้า มีปืนมาหินนี่ในตาม นี่ อ่าขาวๆเลยนุ่มๆเลยเจ้า
นี่ผมก็ได้แกนหนึ่ง
นี่เป็นฝ้ายเป็นไม้ฮามก็มีน้องปลูกไว้นะเจ้า มันใหญ่เนาะ หันมาแต่ไกลนะเจ้า ไม่ใช่หันมาแต่ไกลเนาะโอ้ยแล้วมันมีปืนใบไม้นะเจ้า นี่นี่หันกับเจ้า อันนี้ทำมาลืมขี้สากเพื่อนเนาะเจ้ามันอาจจะ ยังไม่ได้เป็นกองเป็นกองเนาะเดี๋ยวเราไปตั้งหน้ากันเห็นนะเจ้า อยู่พื้นใบไม้เนาะมันต้องมันต้องข่วยนะจ๊ะ ข่วย โอ้นี่ เม็ดน้อยๆ ยืนไขว้กับอะไรน้องไหม ไม้มันสั้น เจ็บหลังเนี่ย กำลังออกเนาะ เป็นไห้ ผมไว้ ผมไว้ จุ่มตามได้เจ้าโชว์หน่อยอะได้หมอกได้ละ กำลังเริ่มต้นนะจ๊ะสวัสดีเช้าวันอังคารเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้า หันกระเจ้า หันที่ดินแตกๆนี่ก็เจ้าอ่านี่นะเจ้านี่ มันจะอยู่พื้น นี่นะเจ้า เนาะ หันที่ถ้าหันที่มันนูนๆนะนี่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 จำแล้ว นี่ รับรองความหนุ่มนะเจ้านะ เหมาะขนาด อันนี้มันอยู่กับเมียก็
มันเขียนน้อยเนาะ โอ้นี่แกนใหญ่
เนี่ย
อืม
โอ้แมงกินแล้วเนี่ย เนี่ยกำลังได้
นี่
กำลังได้นี่นะ เริ่มอยู่เนาะเริ่มอยู่
ไอ้ขวนหน่อย หนุ่มแน่นอนมันมีดำแน่นอนเนาะ
ไปตอนนี้
ไป
ขาวบาแต่ไก่ แกนใหญ่ๆเลยเจ้า นี่ มีปืนนั่นมาเห็นเนาะ สองแกน แกนใหญ่เหรอ
อืม อืม แสมเกียนเดี๋ยวลองเคาะพอก่อน มันจะมีตัว
มันเป็นป่ามาหินเนาะ
หินแป้ แป้มหินนี่ครับ
โอ้ยเนี่ย
นี่เนาะนี่นี่ขาวนี่
แกนใหญ่เลย
มันต้องใจ
ล้อล้อล้อไม่ใช่เหรอ
ไหน หิน มันต้องใช้ความพยายามนี่ นี่นี่
เอาไปทำแล้ว
ไหนอ่ะ
ฮัลโหล
อืม
นี่เราตั้งโบนนี่มีกับ
เดี๋ยวลอง โอ้มันหินไม่เหมือนครับ
ไหนแล้วนะ
มีละ
นี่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 อันนี้
มันแล้วมันแล้วอืม อืม
บรรยากาศวันนี้ก็บดบดเหมือนนะเจ้า
มันฮ้อนเนาะ
นี่
วันนี้บ่ฮ้อนโอ้ นี่
โอ้ นี่นี่นี่
นี่
พี่พี่หันอันนี้ก็เจ้า หันหันที่มันปุนี่ก็ เดี๋ยวให้ตามขอเขาหอนะเจ้าโอ้น้ามันก็เป็นเรื่องเป็นห้าเนาะเดี๋ยวถมไว้ก่อนเนาะ
โอ้เปลี่ยนแค่แล้วอยู่
แก่น้อยอะนะ
นี่ ใหญ่
อืม
โอ้แกน้อยนี่ได้อยู่
แกเออหน้าแกน้อยน่ะ
ดี
กล้องอาจจะสั่นเล็กน้อยนะเจ้าเพราะว่า เนาะอาจจะกล้องที่มันมีการสั่นนะเจ้า ช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเจ้าน้องเอจะได้มีสตางค์ไว้ซื้อกล้อง <laughs> ฝากมือใหม่ยังเฮาเดินนะเจ้า โอ้
โอ้เนี่ยนี่นี่นี่
แกนอันนั้นแกนง่ายแกนง่าย
โอ้
เสียงดังนักก็ไม่ได้นะเจ้าเป็นตัวก้น <laughs> นี่ตามตามตาม
โอ้
อันนั้น
พื้นในหิน ดูพื้นในหิน
แบบขนาดนะ อืม
มันต้องมีอยู่ อืม
แกนใหญ่เลยเจ้า อืม อ่า
เป็นหน่อยมั้ง
เก็บได้
นี่นี่เป็นหน่อย
ดอกกระเจียวก็มีข้างๆไงนะเจ้า
อ๋อ แล้วก็เจียวมัน
น้องเอห้องตามมาถ่ายเลยเจ้าดีนะพี่พี่หันกับเจ้า มันมีในปืนมาเห็นเฮ้ไหนนะ โอ้ นะ
นี่เมียนี่
นี่
บนนี่ เขาโปแกเออไปจ่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ว่าเขาโปแกไปจ่อย อืม
นี่อันนี้
ฮัลโหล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  แขวมงมง
โอ้ยนี่
ดีแล้วเนาะ ไป ไปทางแน่เห็น ไปมาแล้ว ที่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ
นี่
้
มันโก
เกณฑ์เตะเกณฑ์ไว้ฮะ
ฮะ โอ้ย นี่
ฮัลโหลเกณฑ์น้อยทำเนาะ
นี่นะเกนน้อยนี่มันแตก นี่นี่ มันก็ ตาเขินอีหมอนเนาะเป็นมันใหญ่เนาะ
อืม
นี่
ปุ่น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  นี่นี่นี่สองสามแกนนี่
นี่
ให้หุบก่อน
มาถ่ายละ
ให้หุบก่อน
นี่
ให้หุบก่อนเนาะ
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายได้ถ่ายถ่ายได้ นี่มอมอเลยเจ้าค่ะค่ะเลยค่ะ อ่า หอมมากเลยอ่ะ
เห็ดใหม่มันหอมเนาะ
หอมหอมขนาดเลย อ่า ตามปะเจ้า โอ้ นี่โชว์กินไงขนาดเลยอ่ะ อ่าน้ำแกนน้ำแกน สองแกน
โอ้ใหญ่ที่สุดเป็นใหญ่ขนาด
เสียงอะไรอย่างบนเสียงจักจั่นจ้ะ ดังขนาดเลยเจ้า เป็นตามหัวหอมเลยเจ้า ไปกองเลย
บดี
มันถ้าจะเขินนะนะเนาะ
เจ็บ
เขินตอน
มันโดนนี่เนาะ
โอ้ย ไปมาแล้ว มันอยู่ในดินนะเจ้าเฮามาหันมันเนาะ มันต้องข่วยเนาะแล้วถ้าเฮาแปะห้าแปะแกนน้อยมาไอ้เฮาก็ถมไว้นะเจ้าเนาะ มันอยู่ในดินเฮาก็มาหันมัน เป็นป่าไม่เห็นเนาะ ดินขาวๆเลย
ไปแสง
เพิ่นก็มาทางลมเลยนะเจ้า โอ้ย หันแล้วหันแล้ว หันกันก็เจ้า โอ้นะเป็นห้ามันน่าขนาดเลยตาม
อืม
ที่แกนนั่น <laughs> หลายแกนนั้น ได้กับเจ้า ได้กับเจ้า ให้มาเมื่อล่ะ อ๋อ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เป็นใหญ่ๆเลย โอ้โห เข็มเต้าเหรียญสิบนะ นี่เหรอนี่นี่นี่มินี่ของแกนเป็นแมงกันนะ
เออนี่ได้อยู่
ได้ก่อน
ได้อยู่ เดี๋ยวลองเคาะ
โอ้ นี่นี่นี่ นี่ไรแก่นไรแก่น ฮะ เป็นกล่องเลยเนาะ
ไม่แข็งอยู่
นั่นเหรอนี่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 แก่นฮะ
หน่วมละ
อ่ะไปนี่ นี่แก่นใหญ่อะ โอ้ขาวขนาด อ่า ไหนโชว์หน่อยอะได้มองได้ละ <laughs> เต็มถุงนี่คือหนึ่งลิตรนะเจ้า หนึ่งลิตรหรือครึ่งกิโลเนาะ
อ๋อ แปะกันมาแล้ว
โอ้ย นี่
เขียนบอกว่าแบ้เนี่ย
ที่ไหนอาหารที่ไหนแต่เจ้า
นี่หนุ่มอยู่เดี๋ยวลองแปดผมวะ
อ๋อนี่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  อ่า
อืม
อ่า
โอ้แก
นี่หน่วย กระบก เนาะ คนเหนือห้องหมอมื่นนะเจ้า เต็มเลย โอ้ย นี่ ยังดีอยู่นะเจ้า โบะกินได้เลยเนี่ย แกนใหญ่ๆงามๆเลย หล่นเต็มต้นเลยเจ้า เป็นภูเขาชันเลยนะเจ้า ตอนนี้
อ๋อ
ชันมาก
มันดี
ๆได้ก่อน
น้อย นี่แก
โอ้ ดีอยู่กันอ่ะ อ่าสามแกนเนาะ
ยิว เยอะ
อ่ะนี่แกน
นี่ นี่สองสามเปลี่ยนนะฮะ
อ่ะ หนึ่งสาม
คุณคุณจะหนึ่งแกน โอ้ไปจะแกนละ
นี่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 
สามแกน ไหนฮะ
สอง อันนี้เพื่อนร่วมทางของเราวันนี้นะเจ้า <laughs> มาป้ากันบนดอยนะเนาะ <laughs> เป็ดป่ามาหินนะเจ้า
อืม
งานงานแข็งวันอะ <laughs> เป็ดป่ามาหินเจ็บมือขนาด
อืม
โอ้ นี่
มีอยู่กัน
ตีเดียวจะเป็น สามสิบแกนอะ ไปกันเลย
โอ้ไปเลาะเลาะไปเนี่ยใช่ฮะ
บอกเอา ขาวขนาดนะ ขาวขนาดเจ้า เออน้องเอหันแล้วมันมีไหนเหรอล่ะตะกี้อ่านี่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 อันนี้แตบไปแล้วเนาะ อ่า สามแกน อ่า
สองสองถุงแล้วเลย
เดี๋ยวสองลิตรแล้ว สิบถ้าจะได้เนาะ
ลองนับก่อนเนาะ
นะ
ห้า
หกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด นี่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 เหมือนกัน หนึ่งลิตรแล้วโอ้โห ไป แฮมมีปุ้นแฮมมีปุ้นแฮมเอ
จะได้มันนี้มันจะ นี่กองนี่กอง
อ เนี่ย
กองนี่ใหญ่หน่อย
แกเนี่ยทั้งนั้น แกเนี่ยขนาด อีกันเนาะปันเต็มลิตรเนาะแกนง่าย
แม่ ว่าจะปิ๊กบ้านแบบปิ๊กสักก่อน
นี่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 
โอ้ตอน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 เดี๋ยวตอนตอนมันไม่ได้มาถ่ายเลยเอาละกูออกเลย
นี่ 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 บ่พอกล้องแล้วเด้อ เอ้ย
พอพอพอครับโอเคพอแล้ว
ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามเป็ดเส้นหมดเลยเนาะนี่นะ
อันนี้ก่อน
นี่ไปพูดนะเจ้าแม่นหมดเลย
เห็นไหม หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าเกม ไปเห็นเมื่อกี้
คน นี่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  คนเปิ้นก็เริ่มปีกกันแล้วนะเจ้าเนาะ
นี่
ดอยก็เริ่มเงียบละ
นี่
แต่เจ้านี่คนหลายขนาดโอ้โห
อืมอืม
ได้อีนี่ม่วนนะเจ้าไปกองไปกองนะตามเนาะ นะ
นี่
ฮั่น เส้นไปเนาะ
โอ้ไปมันดึงแปะเห็นนี่
นั่นเหรอเหรอเหรอ
นี่ หนึ่งสอง สี่ห้าแก่น
ถ้าเต็มถุงนี่ก็คือหนึ่งลิตรมั้ยเนาะ
จะเต็มแล้วเต็มถุงแล้ว
ถ้าเต็มถุงนี่หนึ่งลิตรนะคะ มาตอนนี้เริ่มอวมแล้วนะเจ้า นะแต่เจ้าแต่เจ้าก็อากาศยังเย็นอยู่เนาะเพราะว่าฝนตกแล้วใหม่เนาะ
อ๋อ
นี่มีกล่องนี่เจ้า
เออ
เคาะก็เป็นดุยดีม่วนดีงาน ถ้าแปลอี้เคาะม่วนนะเจ้า กล้องอาจจะสั่นหน่อยเนาะเพราะว่าน้องกล้องน้องเอ็มมีการสั่นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
พูดแล้ว
ขอบคุณ ทุกๆการรับชมนะเจ้าที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ทำคลิปดีๆเนาะ ไป หน้าต่อนะเจ้า แดดเริ่มส่องโอ้ แกนใหญ่ แกนใหญ่เต็มอุ้งมือเวยขนาดอะ นั่น ถึงเวลากลับบ้านแล้วเจ้า ผลงานวันนี้เนาะน้องเอกกับน้องตามก็ได้ห้าลิตรนะคะ ผลงานรวมวันนี้ได้ห้าลิตรเจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า